สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้เป็นมื้อรวมยางเนาะค่ะพี่น้อง ยางยายมื้อนี้หลานก็มาเก็บท่าเนาะค่ะ เพิ่นมาเก็บแต่ยามมื้อคืนเนาะค่ะ เพิ่นก็เรียงไว้แบบสวยงามเนาะค่ะพี่น้อง เพิ่นว่าเรียงไว้ให้เจ้าถ่ายคลิปว่าซั่นเพิ่นว่าก็ขอบใจหลายๆเนาะค่ะ ที่เพิ่นเข้าใจ จากนั้นเพิ่นก็เอารถมาจอดไว้แล้วยายก็มาเก็บขึ้นรถค่ะ เพื่อสิได้เรียงใส่ถุงต่อไปเนาะค่ะ ยางงวดนี้ก็เอ่อก้อนใหญ่กว่างวดว่างหันเนาะค่ะพี่น้องเบิ่งหัวมีแต่ก้อนใหญ่ๆก็มีความสุขเนาะค่ะสำหรับคนเฮ็ดยางกับกระถามื้อนี้ล่ะค่ะพี่น้องความสุขของคนทำงานเนาะค่ะ เพราะว่ามื้อนี้เป็นมื้อที่เราเห็นผลผลิตของเราเนาะค่ะว่า ที่เราเฮ็ดมาเมื่อยๆน่ะมันมันชื่นใจเนาะค่ะพี่น้องชื่นใจมากเนาะค่ะ นี่ล่ะค่ะ จัดเรียงยายบ่มืออาชีพปานใดเนาะค่ะในการเรียงยางเรียงไปแหน่ก็ปวดแอว <laughs> แอวสั่นๆก็ปวดนำเขาอยู่เนาะค่ะพี่น้อง นี่ล่ะค่ะกับมันก็ออกสิเรียงยากแหน่อยู่เนาะค่ะเพราะว่ายางก้อนใหญ่แต่ว่าก็เป็นความสุขล่ะค่ะอ่ากระสอบนี่บ่หวงเนาะค่ะกระสอบบ่อึดก็เรียงไปเรื่อยๆเนาะค่ะสำหรับมื้อนี้ยายได้ยางสองกองค่ะพี่น้อง อันนี้เป็นกองแรกเนาะค่ะ กองแรกเป็นสวนที่เอ่อยายปลูกใหม่เนาะค่ะพี่น้อง ซึ่งตอนนี้ยางก็อายุสิบเจ็ดปีค่ะพี่น้องนี่แปลงนี้อายุสิบเจ็ดปีเนาะค่ะกำลังเป็นสาวสะพรั่งเนาะค่ะกำลังออกดีเนาะค่ะเบิ่งแต่ก้อนยางรถงัดบ่อยากไปพุ่นล่ะค่ะ จากนั้นเราก็ยับรถมาเป็นจุดที่สองค่ะพี่น้องจุดแรกได้สามถุงเนาะค่ะ เหลือกว่านิดหน่อยเนาะค่ะก็มาเป็นจุดที่สองนี่เป็นยางอายุยี่ยี่สิบเจ็ดปีเนาะค่ะพี่น้อง ซึ่งเป็นแปลงที่เคยถูกไฟไหม้มาก่อนที่ยายเคยเล่าให้ฟังนั่นล่ะค่ะถ้าพี่น้องหลายๆคนติดตามยายมากก็สิเห็นว่ายางแปลงนี้มีแต่ต้นใหญ่ๆค่ะพี่น้องอ่าก้อนยางก็อย่างที่เห็นนั่นล่ะค่ะ แบบใหญ่แบบน้อยปะปนกันไปเนาะค่ะ บางต้นเอ่อใหญ่ๆแต่ว่าก้อนน้อยๆก็มีเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าเป็นสิ่งที่เรากำหนดบ่ได้เนาะค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องได้หกกระสอบครึ่งเนาะค่ะ จากนั้นก็มาเอายางไปล้านเนาะค่ะพี่น้องมื้อนี้ในราคาสามสิบห้าบาทสี่สิบสตางค์เนาะค่ะยางค้างคืนก็ขอบคุณหลาย ๆ ที่รับชมด้วยจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีค่ะ